กราบสวีดัสสวัสดีชาวชอบสปอยทั้งหลาย วันนี้เรามาสปอยแอนิเมชันเรื่อง The Secret Life of Pets เรื่องลับแก๊งขนฟู เมื่อพวกมนุษย์ไม่อยู่บ้าน เหล่าสัตว์เลี้ยงของพวกคุณจะทำอะไร แม็กซ์ หมาน้อยที่ถูกเก็บจากกล่องข้างถนน โดยเคที่ สาวสวยตัวคนเดียว ในแต่ละวันทั้งคู่ตัวติดกันอย่างกับปาท่องโก๋ แต่มันก็มีช่วงที่ต้องห่างกันบ้างแหละ ก็เป็นตอนที่เคที่ต้องออกไปข้างนอก แม็กพยายามทำตัวเป็นหมาแสนรู้ เพื่อโปรยความน่ารักให้เคที่อยู่กับเขา แต่ดูเหมือนว่าเคที่ต้องไปจริงๆ แม็กซ์ก็ได้แต่นั่งเฝ้ารอเคที่ที่หน้าประตู ซึ่งต่างจากพวกสัตว์เพื่อนบ้านแต่ละตัวมาก ซึ่งผองเพื่อนทั้งหลายก็จะมีหมาน้อยปอมๆ สุดน่ารักฟุ้งฟิงกิดเจ็ต นางเป็นผู้ที่แอบชอบแม็กซ์อยู่ข้างเดียว โคอี้แมวอ้วนเอาแต่ใจรักการกิน ถั่วหวานนกแก้วสุดน่ารัก ที่ชอบบินเล่นบนหน้าจอทีวี เมลหมาปักที่คอยจ้องไล่กระรอกที่มาบังทิวทัศน์ของเขา และโนแมนที่มุดไปทุกท่อของอพาร์ตเมนต์เพื่อตามหาห้องเจ้านาย แต่ก็หาไม่เจอสักที เมื่อเคที่กลับมาถึงบ้าน แม็กทำตัวดีดีใจที่เจ้านายตัวเองกลับมา พร้อมกับเซอร์ไพรส์ชิ้นโต นั่นก็คือดุ๊กหมาอ้วนตัวใหญ่ที่รับมาจากเทศบาล แม็กขู่ดุ๊กด้วยความไม่พอใจ กลัวจะมาแย่งเคที่ไปจากเขา เคที่ก็ได้แต่ขอร้องแม็กให้ช่วยดูแลเพื่อนใหม่หน่อย พร้อมกับกอดแม็ก เคที่ปูผ้าให้ดุ๊กนอนกับพื้น แต่แววตาของดุ๊กนั้นอยากจะนอนที่นอนนุ่มๆของแม็ก แต่ก็โดนแม็กขู่อีกแล้ว พอทั้งคู่พ้นจากสายตาเคที่ ดุ๊กก็เข้ามาแย่งที่นอนของแม็ก แม็กก็เลยไปฟ้องเคที่ที่กำลังแปรงฟันอยู่ในห้องน้ำ แต่สิ่งที่แม็กฟ้องไป เคที่ฟังรู้แค่ว่าแม็กเห่า ก็เลยให้แม็กกลับไปนอน ดุ๊กได้ยินที่แม็กฟ้องเคที่ก็ขู่แม็กคืน รุ่งเช้า แม็กต้องจมกับการที่เคที่ไปข้างนอก แถมมีตัวเจ้าปัญหาอย่างดุ๊กเพิ่มมาอีกด้วย ในขณะที่ดุ๊กแย่งข้าวแม็กกินอยู่ แล้วโนแมนก็โผล่ออกมาจากท่ออีกแล้ว ด้วยความซนดุ๊กจึงวิ่งพุ่งเข้าไปหาหนู จนพื้นสะเทือนและแจกันก็ตกลงมาแตก แม็กก็กังวลว่าเคที่จะโมโห แต่ก็แอบคิดได้ว่าถ้าเคที่รู้ว่าดุ๊กถล่มทุกอย่างไม่เหลือซาก ตัวเองก็จะได้จัดการดุ๊กให้ออกไปพ้นๆ แล้วก็เริ่มแผนการทำลายข้าวของ จนดุ๊กต้องยอม เมื่อถึงเวลาเดินเล่น แม็ก ดุ๊กและผองเพื่อน ก็เดินเล่นกันในสวน แต่ก็มีแม็กตัวเดียวที่ไม่ได้ปลดสายจูง เพราะว่าคนที่เคที่จ้างมาดันไปติดหญิงซะก่อน แม็กใช้อำนาจสั่งให้ดุ๊กไปหากิ่งไม้มาโยนเล่น ดุ๊กก็เดินไปหาแถวหลังพุ่มไม้ แล้วก็เจอตะข่ายที่สามารถออกจากสวนได้ แล้วก็ตะโกนบอกแม็กว่าจะกิ่งไม้ตรงนี้เพียบเลย อยากให้แม็กมาเลือกกิ่งไม้เอง พอแม็กมาถึงดุกก็พุ่งชนแม็กออกจากสวนโดยไม่มีใครรู้ แล้วก็ลากแม็กฝ่าถนนมาทิ้งลงถังขยะในซอกซอยที่มีแมวอันธพาลดุกโดนเจ้าแมวอันธพาลขโมยปลอกคอไปทำให้เขาโมโห แต่ก็สู้ไม่ไหว เพราะว่ามีลูกสมุนของมันเป็นนับร้อยเลย ดุกจึงทิ้งแม็กแล้วหนีเอาตัวรอดคนเดียว แต่ก็ไปได้ไม่นานก็กลับมา เพราะว่าโดนเทศบาลไล่จับ แล้วก็นำทั้งสองตัวไปขังในกรงร่วมกับหมาหน้าโหดที่อยู่กรงตรงข้าม ตัดไปที่บ้านกิจเจ็ตกิจเจ็ตกำลังอินกับละคร แล้วก็ได้ยินเสียงหมาเห่า คิดว่าเป็นแม็ก เลยออกไปดูตรงหน้าต่าง เห็นแค่เมลกับหมาไส้กรอก จึงถามเมลว่าแม็กไปไหน แล้วเมลก็บอกว่าได้ยินเสียงแม็กแหกปากร้อง หลังหายเข้าไปในพุ่มไม้ของสวน ตัดไปที่กระต่ายน้อยสุดน่ารัก นามว่าสโนว์บอล ขึ้นมาจากท่อ นั่งกินแครอทอยู่หน้ารถเทศบาล เจ้าหน้าที่เทศบาลเห็นแบบนั้น ก็เลยเข้าไปทำท่าทางเอ็นดูน้องกระต่าย แต่ก็ไม่ได้แอมหรอก โดนน้องเล่นงานจนแหกตาไปเลย แล้วเจ้าหมูสีชมพู แล้วเจ้ากิ้งก่าเขียวอีก็ออกมาจากท่อ พุ่งตรงมาเล่นงานคนขับรถอีกคน แล้วก็ขับรถเองซะเลย ส่วนเจ้าสโนว์บอลก็ขึ้นรถไป ส่ายตูดโบกลาเจ้าหน้าที่ที่ถูกเล่นงาน พร้อมกับแทะแครอทให้เป็นรูปกุญแจ ไขประตูให้หมาหน้าโหดเพื่อนของเขา แม็กก็ขอร้องให้สโนว์บอลช่วยพาพวกเขาออกจากกรงด้วย แต่สโนว์บอลไม่ต้อนรับพวกสัตว์ที่มีเจ้าของ เพราะตัวเองนั้นเคยโดนทิ้งและเป็นสัตว์เลี้ยงหัวเน่า แม็กก็เลยโม้ไปว่าพวกเขาเนี่ยเพิ่งฆ่าเจ้าของทิ้งไป สโนว์บอลเห็นว่าพวกแม็กนั้นเลือดเย็นมาก ก็เลยรับเป็นลูกน้องและพาลงท่อระบายน้ำ ในขณะที่กิจเจตใจไม่ดี ในละครก็พูดประโยคหนึ่งว่า หากเขาคือรักแท้ จงออกไปตามหาเขา กิจเจตก็เลยออกไปตามหาแม็ก และจู่ๆก็ได้ยินเสียงสัตว์ตัวหนึ่งอยู่ในกรงที่มืดทึบ และนั่นก็คือเจ้าเหยี่ยวที่ถูกปิดตา แล้วโซ่ล่ามขาเอาไว้ เหยี่ยวบอกว่าถ้าได้ช่วยเขาออกไปก็จะช่วยตามหาแม็กให้ แต่ความจริงมันไม่ใช่ เมื่อกิจเจตช่วยถอดผ้าปิดตา เหยี่ยวก็บินออกมาจากกรงจะจับจิกเก็ตกิน แต่โซ่ก็ดึงขาเอาไว้ทำให้เจ้าเหยี่ยวไม่สามารถบินไปไหนได้ไกล กิจเจตก็ยังมีความสงสารเหยี่ยวอยู่ ก็เลยเสนอเงื่อนไข ว่าถ้าตามหาแม็กเจอ เธอจะยอมเป็นเพื่อนซี้กับเหยี่ยว เหยี่ยวจึงตอบตกลง แล้วก็บินตามหาให้ ต่อมาเหยี่ยวได้เอาเจ้าแมวอันธพาลที่ปะทะกับดุกและแม็กมาให้กิจเจต กิจเจตเลยถามแมวด้วยน้ำเสียงกังวลว่าแม็กไปไหน แต่เจ้าแมวก็กวนตีนใส่ก็เลยโดนกิจเจตจัดการ เจ้าแมวเลยยอมบอกว่าเจ้าแม็กถูกจับตัวไปที่ท่อระบายน้ำ ตัดมาที่ท่อระบายน้ำสโนว์บอลพาดุกมาแนะนำให้กับเหล่าสัตว์เลี้ยงหัวเน่า พร้อมกับเตรียมรับน้อง ให้อสรพิษฝังเขี้ยวให้ และพวกแมวอันธพาลก็เข้ามาขัดจังหวะว่าพวกแม็กมันยังเป็นหมาบ้านอยู่ สโนว์บอลจึงสั่งให้ลูกน้องจับพวกแม็กไว้ ในขณะนั้นดุกก็เข้าไปกัดปลายหางงูอสรพิษทำให้เจ้างูฟาดตัวกวาดไปรอบๆทำให้จัดการได้อย่างง่ายดาย แล้วดุกกับแม็กก็หนีออกจากท่อระบายน้ำไหลลงสู่แม่น้ำแล้วก็ขึ้นเรือไป ตัดมาที่กิจเจ็ดยกพวกเพื่อนหมาพามาหาป๋า ซึ่งป๋าก็คือหมาแก่ตัวหนึ่งที่มีขาพิการ ป๋าสามารถช่วยตามหาแม็กได้ ในขณะที่แม็กและดุกขึ้นฝั่งมาจากแม่น้ำได้ ก็มานั่งหน้าแบ้วขออาหารจากคนแถวนั้น แต่ก็โดนหนีใส่ หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้กลิ่นไส้กรอก ก็วิ่งตามกลิ่นจนไปเจอโรงงาน แล้วก็กินไส้กรอกจนพุงโต แล้วดุกก็ย้อนนึกถึงความหลังที่เคยมีเจ้านายที่อบอุ่นมาก่อน แต่ก็โดนเทศบาลจับไป เพราะแค่ออกมาเดินเล่นข้างนอก แล้วก็หาทางกลับบ้านไม่ได้ แม็กจึงบอกให้ดุกลองกลับไปหาเจ้าของดู และหวังว่าเจ้าของจะดีใจที่พบดุกอีกครั้ง ส่วนทางพวกกิจเจ็ตก็ตามป่ามาที่ท่อระบายน้ำแล้วก็เจอกับบรรยากาศอันแสนโศกเศร้า ที่งูสารพิษได้จากไปซะแล้ว พวกกิจเจ็ตเลยตัดสินใจเดินกลับไปดีกว่า แต่ก็บังเอิญได้สโนว์บอลพูดถึงหมากระเป๋า ก็คิดว่าเป็นแม็กแน่ๆ โคอี้และหมาไส้กรอกก็พยายามพูดบ่ายเบี่ยง แต่ก็ด้วยความอดทนที่มีไม่มาก กิจเจ็ตก็เลยออกตัวบอกว่าห้ามทำอะไรแม็กนะ เมื่อสโนว์บอลรู้ว่ากิจเจ็ตรู้จักแม็ก ก็สั่งให้ลูกน้องจับพวกกิจเจ็ตทันที แต่ก็หนีรอดออกมาได้ พร้อมที่จะลุยตามหาแม็กต่อ ตัดมาที่แม็กกับดุกเดินทางมาที่บ้านเจ้าของเก่าของดุก แต่กลับเจอกับเจ้าแมวหน้าไม่คุ้น บอกว่านี่อ่ะมันบ้านของมัน แล้วก็บอกความจริงว่าเจ้าของดุกตายไปแล้ว ดุกไม่เชื่อคิดว่าแมวมันโกหก แต่แล้วก็มีรถครอบครัวหนึ่งขับมาจอดหน้าบ้าน นั่นก็คือเจ้าของบ้านใหม่ ดุกก็เข้าไปเห่าใส่ แล้วเจ้าของบ้านก็โทรเรียกเทศบาลมาจับ แต่จับได้แค่แม็กไป ดุกจึงเข้าไปช่วยเอาตัวเองให้จับแทน แล้วก็บอกให้แม็กวิ่งหนีไป ในขณะที่แม็กวิ่งตามรถเทศบาลไปช่วยดุก แก๊งสโนว์บอลก็เข้ามาเห็น ก็เลยวิ่งตามมาติดๆ แล้วก็ดันไปชนท้ายรถเทศบาล สโนว์บอลก็มัวแต่จัดการแม็กข้างทางจนลืมไปเลยว่าเพื่อนที่เหลือยังอยู่ท้ายรถ แล้วก็โดนจับตัวไป สโนว์บอลเลยต้องฝืนขอความช่วยเหลือให้แม็กช่วย ทั้งสองจึงขับรถบัสบนสะพานลอย แล้วก็พุ่งชนรถเทศบาลตกลงไปข้างสะพาน แม็กช่วยสโนว์บอลออกมาจากรถโดยการคาบออกมา แต่แก๊งสัตว์หัวเน่าก็แห่กันมา แล้วเข้าใจผิดว่าแม็กทำร้ายสโนว์บอล แล้วกิจเจ็ตก็โผล่เข้ามาช่วยพร้อมกับพรรคพวก ส่วนแก๊งสโนว์บอลที่ติดอยู่ในกรงรถก็หลุดออกมาได้เหลือแค่เพียงดุกตัวเดียว แม็กจึงยอมเสี่ยงชีวิตไปช่วยดุก ในขณะที่แม็กจะหยิบกุญแจรถไปไขกรง แต่ก็เผลอไปโดนที่ปัดน้ำฝนทำให้ที่ปัดน้ำฝนไปโดนเสาข้างๆที่กันรถตกทำให้รถนั้นตกลงมาในแม่น้ำแม็กทำกุญแจลอยออกไปนอกรถ สโนว์บอลจึงโดดลงไปเอากุญแจให้แม็กจนช่วยทั้งคู่ออกมาได้ แล้วก็ขับรถพาทั้งหมดกลับบ้าน แม็กและดุกอยู่กับเคที่พร้อมหน้าพร้อมตาอย่างมีความสุข ส่วนสโนว์บอลก็พบกับเจ้าของใหม่ตัวน้อย ที่หลงรักสโนว์บอลตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอที่ฝาท่อระบายน้ำ แล้วการ์ตูนก็ตัดจบไปอย่าง happy ending เป็นการ์ตูนที่ดูจบแล้วแม่งโคตรสนุกและไม่น่าเบื่อเลย แถม character ตัวละครแต่ละตัวนั้นจัดจ้านสุดๆ แถมตอนนี้ก็มีภาค สอง แล้วนะ เดี๋ยวสปอยภาค สอง จะตามมา The Secret Life of Pets ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ไป หกจุดห้า คะแนน และได้คะแนนจากเว็บมะเขือเน่าไป หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่คะแนนจากฝั่งคนดูนี่เยอะถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ และทุกคนให้เสียงเดียวกันว่าโคตรสนุก หากชอบสปอยของเราฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ตอนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย